ในจักรวาลอุลตร้าแมนเราจะเห็นได้ว่ามีเผ่าพันธุ์อุลตร้าแมนมาเยอะแยะมากมายเลยครับที่เรารู้จักกันดีก็คืออุลตร้าแมนที่มาจากดาวอุลตร้าเพราะเผ่าพันธุ์นี้มาช่วยโลกบ่อยเหลือเกินครับแต่นอกจากนั้นก็มีอุลตร้าแมนที่กำเนิดมาจากจักรวาลหรืออุลตร้าแมนที่กำเนิดมาจากโลกของเราก็ยังมีครับแต่มีเผ่าพันธุ์อุลตร้าแมนหนึ่งครับที่ในช่วงหลังเริ่มจะมีบทบาทบ้างแล้วก็คือกลุ่มอุลตร้าแมนจากดาว โอ ห้าสิบ นั่นเองครับ
ซึ่งดาว โอ ห้าสิบ นั้นที่เราได้เห็นครั้งแรกก็น่าจะเป็นตัวของซีรีส์ Ultraman of the Origin Saga นั่นเองครับ เป็นดาวที่ค่อนข้างมืดมิด แต่ว่ามีแสงแห่งตำนาน Voice of Light อยู่บนยอดเขานั่นเองครับ ที่สามารถให้พลังเป็นอุลตร้าแมนได้ทำให้ไกกับจักราสเนี่ยพยายามขึ้นไปบนยอดเขา เพื่อเอาพลังแห่งแสงนั้นมา แต่เมื่อจักราสเนี่ยไปถึงกลับไม่ใช่ผู้ถูกเลือก แต่ว่าเป็นไกที่ได้รับเลือกครอบครองพลังนั้นมาจนได้ครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นอุลตร้าแมนออฟและเป็นผู้เปิดจักรวาลของดาว โอ ห้าสิบ นั่นเองครับ
อุลตร้าแมนออฟเป็นอุลตร้าแมนตัวแรกที่เรารู้จักเขามาจากดาว โอ ห้าสิบ โดยผู้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนออฟก็คือคู่ในนายไกชายผู้ได้รับเลือกจากวงแหวนแห่งแสงและมีที่แปลงร่างคือออฟคาลิเบอร์ที่แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนออฟออริจินเดอะเฟิร์สนั่นเองเป็นร่างแรกของอุลตร้าแมนออฟก่อนที่เขาจะทำภารกิจกำจัดพวกเบเซลลงได้จึงทำให้ได้อัปเกรดร่างเป็นออฟออริจินที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับเรียกได้ว่าร่างจริงของอุลตร้าแมนออฟเลยก็ว่าได้ก่อนที่ไกจะได้ออฟริงที่แปลงร่างที่ใช้ควบคู่กับการ์ดอุลตร้าแมนในการฟิวชั่นเป็นร่างต่างๆโดยร่างที่เราคุ้นเคยก็คืออุลตร้าแมนออฟสเปเซียมเซเปเลียนถือได้ว่าอุลตร้าแมนออฟนี้เป็นผู้เปิดจักรวาลของดาว โอ ห้าสิบ และเปิดพลังการฟิวชั่นและใช้พลังอุลตร้าแมนรุ่นพี่ที่ใช้สืบต่อในรุ่นหลังกันเลยทีเดียวครับ
อุลตร้าแมนบูเป็นอุลตร้าแมนที่ใช้พลังคริสตัลโดยผู้แปลงร่างก็คือมินาโตะอิซามิเป็นน้องชายของคาซึมินั่นเองครับที่เขานั้นอยู่ๆก็ได้พลังลูปไจโรและลูปคริสตัลซึ่งร่างพื้นฐานของอุลตร้าแมนบูนั้นจะมีความสมดุลในการต่อสู้และใช้พลังน้ำในการต่อสู้และเขาเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างปราดเปรียวว่องไวคอยหลอกล่อคู่ต่อสู้และบุกเข้าโจมตีนั่นเองครับและยังสามารถใช้ลูปคริสตัลท่าต่างๆในการเปลี่ยนร่างเพื่อใช้ในการต่อสู้ได้อีกด้วย
อุลตร้าแมนรอโซ่เป็นอุลตร้าแมนที่ใช้พลังของคริสตัลเหมือนกับอุลตร้าแมนบูเลยครับซึ่งคนแปลงร่างก็คือมินาโตะคาซึมิที่เป็นพี่ชายของอิซามิที่เขานั้นได้รับพลังจากรูปไจโรและรูปคริสตัลพร้อมกับน้องชายโดยร่างพื้นฐานของอุลตร้าแมนรอโซ่ที่มีความสมดุลในการต่อสู้โดยการใช้พลังงานไฟเขามักจะชอบต่อสู้แบบตัวเปล่าๆด้วยลูกชกและลูกถีบที่ทรงพลังแต่ด้วยความชำนาญในการต่อสู้ระยะกลางและระยะไกลด้วยและยังสามารถใช้รูปคริสตัลท่าต่างๆในการเปลี่ยนร่างเหมือนกับอุลตร้าแมนบลูเลยครับนอกจากนี้ถ้าอุลตร้าแมนบลูและลอโซ่รวมร่างกันก็จะถือกำเนิดอุลตร้าแมนสุดแกร่งอย่าง
อุลตร้าแมนลูปเป็นอุลตร้าแมนที่เกิดจากการรวมร่างของอุลตร้าแมนบูและลอโซ่แปลงร่างด้วยคิวามิคริสตัลซึ่งเป็นอุลตร้าแมนที่มาจากพลังสายสัมพันธ์ของสองจิตใจ รวมกันเป็นหนึ่งโดยสมบูรณ์แบบครับและปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของทั้งคู่ออกมาและยังมีอาวุธคู่ใจอย่างรูปโคริงที่สามารถใช้เป็นอาวุธและก็โล่ในขณะเดียวกันได้อีกด้วย
อุลตร้าวูแมนกีโจโดยเริ่มแรกเดิมทีนั้นมิซุรุงิซากิคือกีโจไม่สามารถแปลงร่างเป็นอุลตร้าวูแมนกีโจได้เนื่องจากจิตใจมีความมืดอยู่ครับแต่ว่าอาซาฮีน้องสาวคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์และต้องการสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้อื่นซึ่งเธอนั้นได้รับพลังมาจากซากิและแปลงร่างเป็นคูจิโอเรจิน่าก่อนที่จะกลายร่างเป็นอุลตร้าวูแมนกีโจได้ในที่สุดครับโดยอุลตร้าวูแมนกีโจนั้นใช้พลังในทางเยียวยาและฟื้นฟูให้กับนักรบมากกว่าโจมตีศัตรูครับและเมื่อทั้งสามพี่น้องได้รวมร่างกันอุลตร้าแมนบูอุลตร้าแมนลอโซ่และอุลตร้าวูแมนกีโจก็จะเกิดเป็นอุลตร้าแมนไร้เทียมทานอย่าง
อุลตร้าแมนกรุ๊ปเป็นอุลตร้าแมนร่างต่อสู้สุดยอดวิวัฒนาการซึ่งเกิดจากการรวมร่างของอุลตร้าแมนบูอุลตร้าแมนลอสโซและอุลตร้าวูแมนกีโจนั่นเองครับก่อให้เกิดมาโคโตะคริสตันครับในการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งสายสัมพันธ์อันเร้นลับของสุดยอดอุลตร้าแมนทั้งสามตัวนี้ครับและยังใช้ลูปโคลิงเป็นอาวุธได้อีกด้วย
อุลตร้าแมนฟูมาเป็นหนึ่งในอุลตร้าแมนที่อยู่ในทีมไทยสคอตร่วมกับอุลตร้าแมนไทกาและอุลตร้าแมนไททัศที่ใช้ร่างสถิตอย่างคุโดฮิโรยุกิแปลงร่างเช่นเดียวกันครับอุลตร้าแมนฟูมะนั้นเป็นอารมณ์แห่งแสงเขามีปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วฉับไวและเทคนิคต่างๆที่ทำให้เขาแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่ต้องใช้ความเร็วเปรียบเสมือนนินจาครับซึ่งสมญานามของเขาคือนักสู้แห่งสายลมฟูมะ
และนี่เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของอุลตร้าแมนนั่นเองครับเราก็จะเห็นได้ว่าเผ่าพันธุ์ดาวโอ ห้าสิบเนี่ยมีอะไรให้น่าสนใจมากซะเหลือเกินถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็อย่าลืมเม้นต์มาข้างล่างบอกเราได้เหมือนเช่นเคยครับแล้วก็พิมพ์บอกไปด้วยว่าบทความนี้คุณมอสทำครับไปไปโทษเขาได้แล้วถ้าเกิดคุณชอบครับก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ไปให้เยอะๆด้วยนะครับและอย่าลืมฮะหนังหมาเนี่ยเรา on air ไปแล้ว
ครับ
ไปดูกันด้วย
เออ
ออกอากาศทุกวันศุกร์นะครับเห็นไหมศุกร์ที่จะถึงนี้นะไปดูเลยตอนที่สองแล้วมันแน่นอนใช่ไหมคุณมอส
ครับ
เออและอย่าลืมกดไลค์เก็บคลิปนี้ครับถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบยี่สิบคนเมื่อไหร่เราจะให้คุณมอสเนี่ยเอา ไอ ดี ลูกไก่เนี่ยไปโจมตีช่อง One for All ว่าสถุน
สถุนเหี้ยอะไร
สถุนถอย
วู้